นี่บรรยากาศในร้านคนเข้าแถวบานเลยเห็นไหม ผมโชคดีนะครับผมได้ เข้ามานั่งรอแล้วนี่นะครับบรรยากาศในร้าน วันนี้โชคดีครับมาแล้วคิวไม่นาน นี่เขาก็ทำให้กินสดๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่ผมได้ทาน แล้วเรามาดูตอนที่เราได้โต๊ะแล้วนะตอนนี้หน้าเราประมาณ8คน ตอนหน้าผมก็7ที่แล้วตอนนี้ข้างหน้าผมเป็นที่7ที่ นี่ข้างหน้าตอนนี้ว่าง7ที่พอดีนี่7ที่เขากำลังเช็ดอยู่ เดี๋ยวเราเขาเช็ดเสร็จเช็ดหน้าเราอาจจะหายไปเราก็จะได้นั่งเราต้องดูหน่อยได้นั่งตรงไหนเดี๋ยวเราถึงคิวก่อนเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> ได้โต๊ะแล้วครับหน้าเคาน์เตอร์ส่วนใหญ่ก็นั่งเคาน์เตอร์นั่นแหละนะ นั่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์นะฮะ สบายสบาย เดี๋ยวรอดูว่าเราสั่งเซตอะไรเราบอกไปแล้ว นี่นะครับในเซตก็จะมี น้ำจิ้มมีน้ำซุป มีข้าวนะฮะ แล้วก็มีนี่เดี๋ยวเปิดดูให้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เครื่องเคียงแหละเครื่องเคียงนะตัดเลี่ยนหน่อย แล้วก็นี่ครับไชเท้าดองอันนี้จะเป็นพริก นี่เป็นพริกนะครับ นี่ก็เป็นเกลือ เป็นเกลือเป็นเกลือ นี่ก็เป็นโชยุอันนี้นะครับ นี่เขาวางแบบนี้เลย ซี
ซีเซตอ๋อซีชีบีไหม
เดี๋ยวมาลุยกัน เรียบร้อยครับเกลี้ยง เกลี้ยงดูไหม เกลี้ยง เกลี้ยงหมด กุ้ง ทางนี้ไม่หมด นี่ครับเกลี้ยงเกลี้ยงนี่ครับเตาเขาเป็นยังไง นะเตา บรรยากาศร้าน